สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้สี่สาวน้องนอยแล้วนะคะ กิจพิปกติ วี ไอ พี นะคะ รอบที่ผ่านมาก็พอได้ป่นอยู่บอบน้อง มาอยู่เด้อจ้า อ่ะ มายังไงดีล่ะ อืม เฉพาะกิจนี่คือ บ่มาเด้อจ้าบ่มาเด้อบ่มาเนาะเออบ่มา อ่า แล้วก็ พิมาแบบ มาแบบยังไงดีล่ะ มาแบบนี้นะคะ แล้วก็มาฟันนะคะ แล้วก็มาที่สำคัญมานี่เลยนะคะ นี่นะคะ มาสามตัวนะคะหนึ่งสามศูนย์นะ ถ้าใครนี่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็มาเด้อ มาจังใดล่ะนี่นะคะ มาเน้นนะคะ นี่มานี่เหมือนกันนะคะ วินก็ได้นะคะ เจาะก็ได้ แต่ว่าถ้ารูดไม่มาเด้อจ้า อ่า แล้วก็ วี ไอ พี วี ไอ พี ก็มาอยู่นะคะ มา มา มาแบบเด้งอ่ะ เมื่อวานคือแบบปังๆกันเลยนะคะ สองสาม แล้วก็ไปไหนแล้วนี่นะคะ นะ ประมาณนี้นะคะ อืม ประมาณนี้แหละจ้ะโอเคนะคะ ใครตามก็พอได้ป่นเนาะพี่น้องเนาะ อืม อ่านี่นะคะ อ่ารอบต่อไป รอบต่อไปได้อีหยังเนาะฟันหนึ่งนะคะ เจาะไปเลยนี่ เอาซื้อหนึ่งศูนย์ก็ต้องมีเจ็ดศูนย์นะทุกคน กันไว้สักนิดนะคะ สามสี่อืม นะคะ ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ วันนี้มีประมาณนี้แหละ นี่ก็เยอะแล้วนะเนี่ย อ่า ชอบตามเด้อ ไม่ชอบก็ ผ่านไปเลยนะคะ ประมาณนี้แหละ นะคะ อ่า สี่สาวน้องน้อยนะคะ สี่สาวน้อง สี่สาวน้องน้อยของเรานะคะ วันนี้ อ่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดี รวยๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ